ไอเนม
อ๋อเหรอ
มึงนอนยังเนี่ย
กูนอนอยู่ไงเพื่อน
คือกูเห็นมึงย้อมผมดำมันก็ทำใจไม่ได้ว่ะมันมีหลายคนนะอยากให้แบบมึงกลับมาทำผมฟ้าคืนอะ
ไม่เอาเพื่อนเพิ่งย้อมกลับมาตอนนั้นคือคนเขาก็บอกว่าสีฟ้ามันไม่ดูดีมันดูเหมือนกับว่าไม่หล่อเลยอะไรเงี้ยเขาชอบว่าไงก็เลยแบบเปลี่ยนกลับมาคือคนก็ด่าไง
อ๋อ เอาแล้วมึงเอาเวลาไหนไปทำผมดำมึงไปย้อมสีน้ำตาลเหรอ
ใช่ใช่คือแบบผมมันฟ้าอยู่พอย้อมดำมามันก็เลยดำไม่สนิท
ใส่วิกผมมันอะ
มึงจะบ้าเหรอเราก็อยู่ด้วยกันตลอดถ้าเป็นเป็นวิกจริงๆกูต้องถอดแล้ว
มึงไปย้อมคืนนะปะ
ไม่เอา
อ่ะเอางี้มึงหนึ่งหนึ่ง Free Fire กับกูถ้ากูชนะมันต้องย้อมคืน
เฮ้ยทีมแต่มึงไม่ได้เล่นนานแล้วมึงจะเอาอะไรมาสู้กู
เฮ้ยมัน เออกูกูสู้ได้เชื่อกูเถอะ
มึงทำคลิปไปไหน
ไม่ทำเล่นเฉย
มึงทำเพื่อคนดูขนาดนี้เลยวะ
คือไม่ไม่ ไม่กูทำเพื่อคนดูมึงอะ คือมันมีหลายคนทักข้อความส่วนตัวกูมาด้วยเนี่ยแล้วกูมาย้อมหัวฟ้าแล้วมึงก็ไปย้อมคืนเดี๋ยวกูไปร้านรอบนี้กูไปย้อมเป็นสีอื่นละ
มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆใจเย็นมึงมึงอยู่สีนี้ไปแหละกูทำใจได้เดี๋ยวกูจะย้อมกลับมาเป็นสีเดิมกูแค่ตอมใจเฉยๆมีคนมาด่ากูเฉยๆเพื่อน
เมียว มัน ก็ไม่มีครอบครัวหัวฟ้าเราถ้าเกิดมึงไม่อยู่อย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งตัดสินเลยเกมเนี้ยมาไม่ได้เล่นนานละมา
เอาก่อน อ๋อโอเคโอเคโอเคโอ้ซูบูเป็นเวลาสามสิบวิเองเหรอเนี่ยโอเคโอเคโอเค ก็นะครับใครที่อยากคอมเมนต์ได้เวลาพี่เนม stream นะครับผมเพียงแค่กดสมัครสมาชิกห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก็จะได้สามารถเปิดคอมเมนต์เวลาพูดคุยโต้ตอบกับพี่เนมเวลา stream ได้นะครับผมแถมยังจะมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆแถมชื่อเป็นสีเขียวนะครับและเจ้าสติกเกอร์เนี่ยยิ่งอยู่เป็นนานๆนะครับยิ่ง up level ยิ่งเติบโตเป็นร่างพี่เนมร่างเทพร่างหล่อได้นะครับผมแถมนะครับผมยังได้รับสติกเกอร์แบบเท่ๆไปใช้ฟรีด้วยนะครับผมแถมยังเข้าถึงโค้ดลับเวลาพี่เนม stream แล้วเวลาแบบเวลาพี่เนมจะพูดนู่นนี่เนี่ยเวลาหมดแล้วล่ะ
ตัดสินให้มันรู้แพ้รู้ชนะเลยเกมเนี้ยถ้ามึงแพ้กูมึงต้องไปย้อมผมสีฟ้าคืนย้อมคืนให้เอฟ
อ่าอ่าได้ได้
ซี มึงโอเคปะ
ได้คือจริงๆแล้วก็จะย้อมคืนให้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่อยากย้อมตอนนี้ก็เพิ่งย้อมกลับมาคือมีคนมาด่าเราอ่ะ
โอ้ยมึงก็จะเป็นเกมมาคิดเยอะคิดแยะมันมีคนส่วน้น้อยแค่แบบหลักร้อยที่ด่ามึงแต่ว่ามันมีคนหลักแสนหลักล้านที่เชียร์มึง
รู เยอะเลยเยอะมากเลยที่ด่า
ไม่มันก็มีให้กำลังใจมึงตั้งเยอะมึงก็เก็บมาคิดเนาะมึงก่อนมึงจะไปทำอะไร
โอเคโอเคงั้นเอางี้ดีกว่าก็ได้เป็นเอกฉันท์ถ้ากูแพ้มึงวันนี้กูกลับไปเป็นผมฟ้าเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเต็มที่นะถ้ามันไม่เต็มที่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าไม่ยุติธรรม มา เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยกูแบบกูทำเต็มที่เลยนะเพื่อคนดู
มึงฝึกมาเพื่อการนี้เลยปะเนี่ย
ของมึงอะ เออถ้าแพ้ถ้าแพ้ต้องไปเนี่ยนะพนันย้อมผมคืน มึงรับปากกูแล้วนะ
ได้ได้ได้แต่ถ้ากูชนะกูก็ให้เวลากูหน่อยนะ
ใครสั่งใครสอน เวลาอะไร
ให้เวลาในการทำใจไง
โอ้ยจะทำใจอะไรวะ คนดูเขารออยู่
มา เต็มที่นะ
กูแฟร์ๆกูก็ไม่ได้อยากบังคับมึงมากแต่กูทำใจแทนคนดูมึงไม่ได้อะที่จะต้องเห็นหัวฟ้ามันหายไปอะ
กูเพิ่งตื่น เป็นครอบครัวหัวฟ้าแต่ว่าแค่แบบไม่หัวฟ้าเท่านั้นเองคือถ้าคนดูเข้าใจกูเขาต้องให้เวลากูแป๊บนึงอะไรเงี้ยกูก็ไม่ได้บอกว่ากูจะย้อมหัวดำไปตลอด
ไม่คือไปย้อมผมไม่ใช่ว่ามันจะย้อมกลับย้อมอะไรก็ได้คือเดี๋ยวผมมันจะเสียกว่ามึงจะย้อมผมคืนนั่นมันก็เป็นเดือนดิ
ให้เวลาแป๊บนึงดีก็คือคนโดนด่ามามันช้ำใจเพื่อนให้เวลากันนิดนึง
โอ้ย แล้วมึงไปทำอะไรมึงไม่ถามก่อน
เออกูขอโทษกูขอโทษเดี๋ยวกูจะกลับมาเป็นสีฟ้าแหละกูขอเวลาก่อน
ตั้งแต่วันนั้นแหละที่มึงมาบ้านกูกูไม่อยากพูดนะ
ขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อยเพื่อน
ไม่อยากพูดเยอะว่ะ
โถ่เอ้ยก็ให้เวลากูหน่อย
ยอมยอมกูแล้วไปย้อมผมคืนปะ
ไม่รู้จะยอมยังไงแล้วก็เพิ่งตื่นมาแล้วก็มาเล่นเลยนี่
อ้าวคือยังไงมึงจะบอกว่ามึงอ่อนให้กูเหรอ
นิดนึง
เอาจริงมาแล้วก็ไปย้อมผมคืนเดี๋ยวก็มีข้ออ้างอีก
กูก็อยากกลับไปเป็นผมฟ้านะแต่ว่าถ้าคนดูให้กำลังใจกูเยอะๆกูก็คงจะหายอยู่อะแต่คนดูอาจจะไม่สนใจก็ได้กูจะผมสีอะไรเขาก็ไม่สนใจอะไรเงี้ย
ไหนนะกูให้กำลังใจมึง อ่ะเดี๋ยวกูให้กำลังใจมึงเอง
อุ้ย ไอทีมมึงฝึกมาเพื่อการนี้เลยปะเนี่ย
ใช่กูอยากยิงมึงให้จบหกเกมแล้วมึงก็ไปย้อมผมฟ้าเดี๋ยวกูพาไปเลยกูจ่ายตังค์ให้ด้วยอ่ะสี่ห้าพันเดี๋ยวกูจ่ายให้ไป
โอ้โหไอทีม ที่บ้านมึงมาม่ายังไม่มีสักห่อเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรกูยอมอดข้าวเพื่อพามึงไปอ่ะไม่จำเป็นต้องมีใครมารู้ว่ากูทำแบบนี้ก็ได้กูทำด้วยใจเว้ยกูไม่ได้อัดคลิปเลยอ่ะ
แต่กูอัดอยู่
เอามาทำไม
เป็นสักขีพยานว่าย้อมกลับจริงๆไงเงี้ย
ไม่ต้องเอาไปลงนะ
ก็ได้รู้ว่าแบบที่กูกลับมาเป็นหัวหัวเหมือนเดิมเพราะโอ๊ย ขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเป็นหัวหัวเดิมแล้วแต่ว่ารอให้เวลาหน่อยได้ไหมอ่ะขอเวลาสักเดือนสองเดือนอ่ะ
คือคนอื่นมาย้อมเป็นหัวฟ้ามึงก็ไปย้อมเป็นหัวดำ
ไม่ก็ยังเป็นครอบครัวหัวฟ้าเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าย้อมเป็นหัวอื่นแล้วจะออกนี่นายเข้าใจเราหน่อยดิ
โอ้ค้างค้าง
นายทำอย่างนี้แสดงว่านายไม่เข้าใจเรา
โอ้ยเหี้ย ที่มึงยิงกูนี่คือมึงไม่อยากเปลี่ยนใช่ปะ
คืออยากจะเปลี่ยนกลับไปเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมแต่แค่อยากจะขอเวลาจะ
แล้วมึงไปย้อมทำไม
คือคนเขาไม่รู้ไงว่ามีคนด่ากูเยอะ
เอ้า แล้วมึงไม่คิดหรอว่ากูไม่เสือดีเมอร์จะงอนอ่ะ
มันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรนี่หว่า
มันเรื่องใหญ่เว้ยสำหรับพวกกูมันเรื่องใหญ่ทุกคนมันจำเราได้เพราะผมสีฟ้าเว้ยอยู่ดีมึงไปย้อมเป็นสีอื่น
ใจกูก็ยังเป็นเป็นเนมคนเดิมที่พวกมึงรัก
ไม่แล้วผมสีนี้พวกกูก็มาจากมึงโอ๊ย
เฮ้ยโทษโทษโทษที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 เบอร์เบอร์ว่ะรับไม่ขึ้น
เอ้า คือมึงจะเอาชนะให้ได้ใช่ปะมึงทำขนาดนี้มึงก็เห็นชัดละ
แต่ถ้าแบบกูแพ้มึงกูก็ต้องย้อมกลับมาเลยดิกูเพิ่งไปย้อมมาเองนะเว้ยเพื่อนกูรู้ว่ามึงทำเพื่อคนดูขอเวลาหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวย้อมกลับมาไม่ได้ว่าจะไม่ย้อมกลับมาถาวร
ไม่เชื่อ ท้อว่ะ เฮ้ยเอ้า
โดนจริงเพื่อนมันถึงเวลาละตอนนี้ก็จะอัดให้ดูด้วยว่ามึงอะทำเพื่อคนดูแค่ไหนแต่กูก็อยากจะส่ง
โอ้ไม่ต้องอัด
message เนี้ยไปให้คนดูรู้ด้วยว่าขอเวลาหน่อยอะไรเงี้ยขอเวลาในการแบบทำใจนิดนึงอะไรอย่างงี้คนดูเขารักกูจริงนะเว้ยเขาต้องรอกูได้ดิวะกูก็รัก FC นะไม่ใช่ว่ากูไม่รักกูรักแต่ว่าเออกูก็อยากให้เขาเข้าใจกูบ้าง
โอ้ยเหี้ยลืมแซวอ่ะ
อุ้ย นี่นายทำเพื่อเราขนาดนี้เลยเหรอวะมึงอยากไม่ให้เวลากูเลยใช่ปะมึงไม่รักกูอ่ะมึงไม่ให้เวลากูในการทำใจอ่ะ
ถ้ามึงแพ้วันนี้มึงวันนี้มึงต้องไปร้านอะกูเลยไปยอมคืน
เอาโหมึงไม่รักกูเลยอ่ะมึงมึงไม่ให้เวลากูแบบในการทำใจเลยอ่ะ
เอ้า มันไม่ใช่มันลาทำใจอะไรตอนมึงไปย้อมมึงไม่คิดจะถามพวกกูเลยอะ
คือมึงก็ให้เวลากูนิดนึงแบบกูทำใจได้แล้วก็ค่อยพากูไปย้อมสีฟ้าไง
ไม่เอา
เนี่ยขนาดในเกมกูยังใส่หมวกเลยไม่อยากใส่ผมฟ้าแล้วคนด่ากูเยอะอ่ะ
ใครด่ามึงวะ เอ้า
ขอโทษจริงเพื่อนขอโทษจริง คือจริงๆแล้วกูอยากจะผมดำไปประมาณปีหนึ่งอะเพื่อน
มึงก็เกินไปปีหนึ่งมึงไม่ต้องย้อมคืนแล้วมั้งปีหนึ่งเนี่ย
ถ้าวันนี้กูชนะมึงด้วยความที่กูเห็นในความตั้งใจของมึงแล้วก็ด้วยความที่กูรัก FC ของกูกูขอเวลาแค่เดือนหนึ่งกูจะย้อมกลับมาเป็นสีเดิมเหมือนเดิมถ้ากูชนะมึงวันนี้ โอ๊ะ เฮ้ยทีมจะทำกับกูอย่างนี้ดิเพื่อนไม่รักกูเหรอวะ
มึงก็ไม่รักกูเหมือนกันมึงพูดมาได้ไงวะคำนี้
ขอเวลาแค่เดือนเดียวเองนะเว้ยแค่เวลาแค่นี้ให้กูไม่ได้หรอวะคือกูขอเวลาหน่อยถ้ากูชนะมึงเกมนี้กูขอแค่เวลาได้ไหมขอแค่เวลาเวลา
ได้หมดอะได้เสมอ มึงไม่อยากพูดอะไรแล้ววะ
เอางี้ดีกว่าถ้าแบบถ้ากูชนะวันนี้กูจะกลับไปเป็นผมฟ้าเหมือนเดิม
ไม่
ต่อให้กูชนะมึงก็ตามกูจะกลับไปเป็นผมฟ้าเลย
โอ้โห สงสารกูหรือเปล่ามึงพูดเงี้ย
เอ้ามึงไม่อยากให้กูเป็นผมฟ้าแล้วเหรอวะ กูบอกว่าถ้ากูชนะมึงวันนี้ยังไงกูก็จะกลับไปเป็นผมฟ้าโอเคไหม
มันเหมือนมันบังคับกันอะมันแบบ
ถ้ากูจะกลับไปเป็นผมฟ้ากูขอเวลาแค่เดือนหนึ่งได้ไหมรอให้ผมกูมันแบบเข้าที่ก่อนโอเคปะแล้วค่อยไปโกกใหม่เดี๋ยวผมเสียได้ไหม เฮ้ยทีมมันต้องจริงจังขนาดนั้นด้วยวะใจเย็นๆดิเพื่อนมึงจริงจังกับกูเกินไปแล้วไอ้ทีมเฮ้ย เออ เฮ้ย
โอ๊ย
ขอโทษจริงเหรอเพื่อน คือสกอร์ในวันเนี้ยถ้านับตามความจริงแล้วคือมันหกหัวเท่ากันเพราะว่ากูยิงตัวไปตัวหนึ่งด้วยความที่กูไม่ได้ตั้งใจเพราะกูง่วงนอนกูเบลอในเมื่อมึงตั้งใจมาขอว่าถ้ามึงชนะกู มึงอยากให้กูกลับไปเป็นผมฟ้าแต่ว่ามึงไม่ชนะแต่มึงก็ไม่แพ้กูเพราะฉะนั้น กูจะกลับไปเป็นผมฟ้าให้มึง แต่ว่ากูขอเวลาเดือนหนึ่งได้ไหมรอให้ผมกูที่เพิ่งย้อมมามันมันเข้าที่ก่อนเดี๋ยวผมกูเสีย
มึงไปย้อมทำไม
กูเดี๋ยวกูทำเพื่อคนดูเลยเนี่ยแต่ว่าคือถ้ากูไปย้อมเลยเดี๋ยวผมกูมันมันเสียไง
ตามใจมึงแล้วกันกูทำเต็มที่แล้ว
โอเคโอเคโอเค thank you มากเพื่อน โอเคครับผมเอาเป็นว่านะครับวันนี้จานทีมก็ทำเต็มที่แล้วแล้วผมก็ไม่ได้แพ้และจานทีมก็ไม่ได้ชนะผมเพราะฉะนั้นเรา เสมอกันผมก็เอาให้ครึ่งๆแล้วกันผมขอเวลาให้ผมมันกลับมา มันมันขับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วผมจะจะย้อมกลับไปเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมให้ทุกคน ดูแล้วนะครับผมอันนี้ไม่ได้เป็นการบังคับใดๆทั้งสิ้นผมย้อมกลับด้วยความเต็มใจเพราะว่าด้วยความที่ผมก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี ผมผิดหวังแล้วก็รอนานด้วยที่ทำอย่างนี้เพราะรัก เอฟ ซี นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมกันในวันนี้ถ้าก่อนไปอยากให้ย้อมกลับมาเป็นสีฟ้าเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย